We are brothers, bound <laughs> by blood.
ตายห้ามไปทางไหนวะครับ
ต่อไป
อืม
อ๋อทางนู้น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 
ไหนวะนู่นนะ
นี่นี่ตามมาตามมา
คุณที่ คุณที่พาผมมาเจออะไรนี่ ทางนี้หรือครับ ถ้าไปทางนี้แล้วครับ เอ้ามันต้องรอด้วยหรือ
อืม
โห แม่งมีมารยาทสัตว์ คิดว่าเราจะเจออีบักเมื่อไหร่นะ
อืม
เมื่อไหร่เราเจออีบักเนี่ย
เจอด่านนี้แหละ
และอีบักนี่จะมาเป็นสภาพมีตัวตนหรือไร้ตัวตนหรือเป็นวิญญาณอนุวิญญาณเลย
เอ๊ะใช่ตอนนี้เปล่าวะไม่ใช่น่าน่าจะ
มิชชั่นหน้า
ตอนไหนไม่รู
โอ้ยไซฟิกลิง้
เออมาเด้
อืม มันเปิดทางนี้ได้ไหม เฮ้ย มันเปิดทางนี้ได้นะเว้ยตีกูออกทางนี้แล้วกัน
อืม ไหน
ทางเนี้ย ทางเนี้ย
ออกได้ไหมเออออกได้ก็ออกเลย
ได้ได้ได้ ทำไมภาพมันเป็นขาว นั่น กูว่าแล้วว่าเอฟเฟกต์มันอลังสัตว์ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ยังตกอ่ะ เย็ดโด
เจ็ดโจโอมังกร
เย็ดโด โอ้มังกร บอก target lost แสดงว่าต้องมีมนุษย์อยู่แถวๆนี้ อย่าเพิ่งเผานะครับ เหลือไว้สักตัวสองตัวให้กูซิงหน่อย ขอสิงหน่อยจ้า
สิงยัง
สิงแล้วครับ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแล้วเนี่ย อื้อ อื้อ เซ็กซี่ไหมน้อง เซ็กซี่ไหมน้อง นอนนี้นะครับน้อง น้องไม่ได้เกิดแน่นอนครับผม การ reload กระสุนในเกมนี้กูยังเห็นว่าอลังอยู่ดี เห็นได้ชัดว่ามันจะส่ง หุ้ย มันได้กี่ยูซีคู่ โอ้โห เซ็กซี่ จะเป็นอะไรที่เซ็กซี่กว่าที่เคยจริงๆว้าว
เออ
จะไฟกับยูซีคู่เลยน้อง น้องพลาดแล้ว น้องพลาดแล้ว อื้อ จ้วงหน่อย ขอจ้วงหน่อย น้องจ้วงหน่อย อู้หู อู้หู อุ้ย มันร้อน มันร้อน อยู่ในปาร์ตี้ก็ยังนะไฟเออร์ เสือสวยเซ็กซี่ก็ยังนะไฟเออร์
ไปมี่เนี่ย
ไหนครับ โอ้ ข้างล่างมึงนะครับ นะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ขอแดกหน่อย อื้อ แดก อุ้ย โอ้ ไอโล่ ไอโล่มา ไอโล่มา กูเสริมเกราะให้พี่ เอายิงยิงยิง กูเสริมเกราะ โอ้ ยิงยิง ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย แม่งใส่เกราะ เกราะมีแม่งต่อต้านรถถังด้วยมึง ไปเถอะ
อ่ะ
โอ้ยใครยิงมาโอเคไม่ต้องละ Headhunter ด้วย เห็นได้ชัดว่าถ้าโผล่ไปจะมีโล่ซึ่งกูเป็นผีกูถือไม่ได้ ไม่ถือโล่หน่อยเลยจ้ะ โอ้โหเซ็กซี่กว่าที่เคย รู้สึกเซ็กซี่จริงๆนายนี่มันปืน auto เปล่าวะ จริงด้วยแม่งปืน auto โอ้โห
ใช่
โอ้โห
ปะ
รู้สึกตอนนี้เรามาบุกอยู่ที่ไหนแน่ใจนะอีบักอยู่ที่เนี่ย
อืม มั้ง
อืมบรรยากาศโอ้โห cutscene ยังน่าจะ cutscene แล้วล่ะ
จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าเราเจอบั๊กด่านไหนบ้าง
วิจบ mission แล้วเนี่ยเลยอ้าวไม่
เราจะเจอบั๊กด่านที่
กูรู้สึกว่ากูต้อง
ด่าน ด่านเจ็ดเราจะเจอบั๊กด่านเจ็ด
รู้สึกกูต้องตัดอีกแล้วสินะ ทำไมวะทำไมเกมทำไมอ้าวให้ง่ายๆไม่เป็นเลย รู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนตะกูนะนี่ ให้ตายสิครับ
อืม
ให้ตายสิครับการ cast เกมนี้เป็นอะไรที่ลำบากใจผมมากเลยนะ
เรื่องมึง
มึงนั่นแหละเป็นคนชวนกูมา cast
เว้ยว่าราคาไม่ถูกดี
ก็เลยพากูมายิงไข่พวกนี้นะ
เออแถมจะได้มีอะไรใน
อือ
channel ด้วย
โอ้ ถามกูไหม <laughs> นั่นมันอลังสัตว์เลยอะกราฟิกนี้แบบระดับ top top five ของประเทศไทย ใช่ไหมหรือกูพูดมากไป อือ
เหรอ
ไปกันเถอะ อ้าวเฮ้ยนะเมื่อกี้ไอ้พวกภัยธรรมชาติมันฆ่าให้เราเหรอ
เออ ต่อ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 
โอ้เซ็กซี่ ทำไมเสียงมันดูขาดขาดหายหายวะ
นั่นสิ
อือ อือตอนนี้ถ้าจะอะไรก็ช่างแต่ผมฆ่าคนไปมากมายมหาศาล โอ้โห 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 นั่นใคร นั่นใครครับนี่ มึงเป็นใครครับนี่
มานี่ ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่กูงงๆทำไมเสียงมันหายหายแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนนี่
ครับกูกูจะตามไป
โอ้เจอแล้วนี่ อื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อ เมื่อไหร่จะตายวะ ตอนนี้กระสุนกูจะหมดแล้วนะครับ มาใช้ปืนพกแล้วเนี่ย รู้สึกอนาถว่ะที่ตัวเองต้องมาใช้ปืนพกขนาดตัวเองเป็นผีเนี่ย อื้ออื้อฮืออื้อฮือ คือตอนนี้มันกำลังจะสาธิตว่าตอนนี้หูเราอื้ออยู่ใช่ไหม อื้อแทงตูด
ไม่รู้
อื้ออื้ออื้อ
เอาไปเข้าไปในนั้น
ตอนนี้มึงอยู่ไหน โอเคเจอละ คืออารมณ์แบบว่าเหมือนกับเกิดภัยธรรมชาติไงแล้วเราก็ อื้อปาระเบิดไม่ได้ตายฮาแล้ว อื้อขอกินหน่อย มันคงจะหายอื้อก็ตอนนี้แหละป่ะ
ไปเดินต่อเดินต่อ
อืมเป็นภาพขาวดำซะงั้น โอ้สุดยอด
ตัวลิฟต์ปะวะ
เนี่ยลิฟต์เครื่องนี้ใช้ได้ไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่
บันไดเปล่า โอ้ย
ยังยัง
แผ่นดินสะเทือน มันเกิดเฮียอะไรกันแน่นี่วิ่งไม่ได้ด้วยตีมึงเจออะไรครับบอกด้วย โอ้โห กูไม่น่าให้มึงบอกเลย
นี่เลยสิ
โอ้ย เอา กูขอพามึงไปสู่สุคติเองแล้วกัน น่าน้อง เงี้ยขึ้นลิฟต์ไม่ได้แล้วดิ
อืม
ทำไงอ่ะ
เดินตามทางเรื่อยๆไงมานี่
เดินตามทางในวันที่โอ้
เละ โอ
อือ้ อืออือ อย่ารัสนะครับอย่ารัสกูนะฮะ รู้สึกรู้สึกวันนี้เราจะ cast แบบไร้อารมณ์มากเลยแต่ละคน และ cast อะไรมากๆไปเนี่ยมันจะหมดอารมณ์เข้าใจไหมใช่เพราะมันร้อนเข้าใจไหมประเทศไทยแซ่บ
อ่า อารมณ์ร้อน เร็วๆช่วยกูดิ
อ้าวเชี่ย รู้จักประเทศไทยแล้วแซ่บ ฮะ
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้จักเหรอฮะ <laughs> ยังไม่จบเว้ย
ประเทศไทยก็งี้แหละดีแล้วไปอยู่เมืองนอกหนาวตายห่า อยู่เมืองไทยเนี่ยแหละดีแล้วไม่ไปอยู่เมืองนอกหรอก
พยายามบอกกูว่าให้กูทำใจเถอะอะไรอย่างนั้นเหรอ
เอาไปอยู่เมืองนอกหิมะตกมึง หนาวตายห่ามึง
อย่างน้อยมันก็ได้ใช้เสื้อกันหนาวอ่ะ
อ่ะ
ประเทศไทยได้ใช้มาซาด โอ้มันสามารถกันพลังจิตกูได้
เสื้อหนาวแต่มึงยิ่งกว่าเสื้อหนาวอยู่แต่ในบ้านไปข้างนอกไม่ได้มึงเอาเหรอ
โอ้กูใส่เกราะแล้วเย้ท่อโอ้เซ็กซี่เซ็กซี่กว่าที่เคย
กูไม่มีกิลตบเกาะว่ะ
ฮะ
ของเพเดแม่งมีติวแม่งมีกิลตบเกาะแม่งไม่มีอันนี้ไม่มี
มึงบ้าแล้วตี
โอ้ไง
มีโล่แล้วเนี่ย
เพเดไง
กูไม่กลัวอะไรแล้วเนี่ย
ตบโล่อะตบโล่อะ
กูรู้แล้วโอ้ reload แต่ reload แล้วมันนี้ทำไงอะตีกูจะข้ามไปยังไงวะ
อะไร เดินทางนี้สิครับแหม
อ้าวมีก็ไม่บอก
คุณท่านนี่ฉลาดจุงเบย
มีก็ไม่บอก ทางไหนวะอ้าวทางนั้นดะ
ถ้าไม่มองอ่ะ
เดินทางไหนวะ ทำไมกูวิ่งไม่ได้
เอ้ยนี่ไงเออ
อ๋อ โอ้โห เคยบอกมึงหารอเลยนี่
เงา
โอ้ไซฟิกลิง
มองไปไหน
ขอสิงหน่อยเถอะอ้าวไม่ให้กูสิงด้วย
ไม่ให้กูไม่ให้มึงเสียงเว้ย
คุณพี่ตีฮะคุณพี่ตีรู้สึกว่า <laughs> วันนี้มันไร้อารมณ์ไปปะครับรู้สึกแบบมึนๆเซ็งๆเฮ้ยเมาเมานิดๆ
ก็ไรอารมณ์มันทุกทีเนี่ยนะ
ทางไหนเจ๊บอกผมหน่อยสิ ถ้าผู้ชมคนไหนนะฮะอยากเล่นเกมนี้นะฮะอีกแล้ว <laughs> กูพูดอย่างนี้รอบที่สองเลยนะ อยากเล่นเกมนี้หาซื้อได้ผ่าน Steam นะครับผม
มานี่เข้ามา
นะ นะครับทำไมในนี้มันโอ้ โอเคมีตื่นเต้นนิดนึงแล้วเมื่อกี้กูเห็นคนเมื่อกี้ยังจะเกาะคอมึงอะ เกาะคอสัตว์
นี่ศพ ข้างในนี้หมดนี้ศพหมดเลย
กูเห็นแล้ว นี้เราจะไปทางไหนอะเจ๊
รอก่อน
รออะไรอะเราจะว่าศพพวกนี้ตื่นขึ้นมาแดกเราอะ
เปล่าอันนี้ไง
ไหนอ๋อ มึงก็ไม่บอกสกีม อุ้ยเสียงมันเซ็กซี่มากอะเอ๊ะอ๊ะอ้ายอะไรอย่างเงี้ย เสียงมันดูหนัง เอ วี เลยสัตว์
Everyone but you.
เตรียมตัว
ไม่กูเตรียมตัวตลอดเลยนะครับ
นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวมึงอาจจะได้สิง
โอ้โห นี่มันไททันนี่ว่าจะได้สินไหมเอายิงยิงยิงดิยิงยิง
ทำลายเกาะทำลายเกาะก่อนทำลายเกาะก่อน
โอ้โหอือไททันไททันโหด มันมาทางไหนโอ้มันด้านข้าง ขอหน่อยเหอะมาแล้วมาแล้ว โอ้ ตอนนี้อยู่ทางไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้วมึงอยู่นี่นี่เองเอาไป โอ้โหแม่งโหดแม่งโหด เกาะแม่งเป็นแบบอวตารศักดิ์สิทธิ์ อยู่ไหนวะโอ้ข้างหลังอือหือมึงเต๋วเก่งมาก กูให้รางวัลมึงเลยนะ เต็มไฟตรงๆไม่กลัวเหรอฮะ
อืมมา
เรามือกูรีชาร์จกันแล้วกัน นั่นมาละตรงนั้นจริงๆด้วย คาดไว้ไม่ผิด มันคือ <laughs> คือตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันเดินทะลุมิติได้ แม่งอยู่โน่น อย่าคิดหนี เพราะกูจะหามึงให้เจอแล้วก็ข้ามซะโอ้เจอแล้ว โอ้โอ้โอ้โหแม่งโหดแม่งโหดแล้วนะครับ
เออเนี่ยตอนนี้สิงเลยสิงเลยสิงเลย
โอ้ สิงเลยนะ โอ้โหย นี่มอนแทง
เรียบร้อย
ไททันรอบที่สอง ทางไหนทางไหน ทำไมมันใส่ชุดยิ่งกว่านาโนสูตรอีก โอ้โหเป้าหมายฮะเป้าหมายพุ่งชนนะต้องเข้าไปอื้อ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 
ยิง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 
มาแล้วมาแล้วเอาเชี่ย ลง สมาร์ททะลุมิติได้ไหม
เจอศัตรูก็ยิงเลย
อื้ออื้อ อื้อโอ้โหมีดอย่างใหญ่ มีดมันใหญ่มากอื้ออื้อเอ้ยตายซะเลยไอ้พวกเวรแรงกลับอย่างเซ็กซี่ โอเคเจอเป้าหมายแล้ว
เร็ว
อือ โอ้เป็นภาพสโลว์จะไฟเหรอเอ้ยตบตบหน้าขวนหน้าควรควรให้ทั่ว ออกไปแดก เอ้ยกระสุนหมดแป๊บโทษ อุ้ยอุ้ยเห็นได้ชัดว่ามีคนยิงกู ใครยิงกูฮะ ใครยิงกูฮะ อืออือ อืออือ ไหนวะตายยัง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  ไอ้นั่น ไอ้นั่นมัน อืออืออือ คิดมึงทะลุมิติหนีได้เอาหนีได้จริงเลย อยู่ไหนวะ โอ้โอ้เจอละอือจะไฟหรือจะไฟหรือจะไฟอือ อืออือมันไฟกูมัน <laughs> มันถึกจังนะเฮ้ยมันจะระเบิด อืออย่างรอ เจตีโอ้
อีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ทำไมกูทะลุมิติไม่ได้อะ อือหือเลือดกูจะหมดแล้วโอ้ยไม่ใช่แค่ตัวเดียวแล้วละมั้ง อือ พอดีดีที่มีดีมีดีที่มีรูตีฮะ
รัด
ตีครับ
เดี๋ยวมาช่วยกันหน่อยมาช่วยหน่อย
คุณตีครับมานี่ครับ มาเร็วครับ
เร็ว
มาเร็วครับกูจะตายแล้วนะฮะโอ้ตายจริงด้วย <laughs>
ตายดิ
ก่อนตายมีเสียงเลสเล่ก็ดีเหมือนกันนะ
อืมกินเนสเล่อร่อยอร่อย เพราะเราไม่ได้รับตังค์จากสปอนเซอร์เนสเล่อะไรเนี่ย
<laughs> แล้วก็มา
หาแบบไม่รู้ตัว
ให้เขาแบบฟรีๆไง
อืม
เมื่อไหร่จะเล่นจบวะ แรกๆมันยังไม่ยากขนาดนี้เลยอะ อย่างน้อยก็มาในสภาพกระสุนเต็มละมั้ง
เดี๋ยวเออนี่ไง
มา เอ้ยกูทนไม่ได้
ปืนในตำนาน
กูต้องฆ่ามึงให้ได้อีดอก มึงนี่ขวดโอ้มีดทั้งหน้ามีดปักทั้งหน้าไม่ตายครับ มันตัวเชี่ยอะไรนี่โอ้ตายห่านแล้ว โอ้ตายห่านแล้ว โอ้ตี การดาวนี่ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะใจโยม
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
กูช่วยมึงอยู่เนี่ย
หิวได้ไหมหิวได้ไหม
ฮิวฮิวอยู่ครึ่งแล้วครึ่งแล้วนั่น เสร็จแล้ว คือผมรู้สึกว่าการเอาชีวิตรอดไปทิ้งกับคุณมึงเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย
นะ
อืมเห็นได้ชัดนะฮะว่าเราต้องมา กันในนี้อีกแล้วนะฮะแล้วมันก็จะโผล่มาทางนี้เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอามีดไปจ้วงแม่งเลยแล้วกันซาด
เดี๋ยวนี้มึงจะเอาปืนยิงปืนนี่มัน
แรงเหรอวะ
เรียกว่าปืนตำนานพระกาศ
ระดับพระการก็จริงแต่ อยู่ต่อหน้ากูก็เท่านั้นแหละฮะ
อีกแล้วเหรอ
เอ้าอีดอกเห็ด กูจะช่วยมึงยังไงล่ะครับนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมันต้องมีจังหวะไว้
มันไม่มันต้องอย่าพึ่งอยู่แล้วล่ะครับ
มามามาตอนนี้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 
เร็ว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  เร็วเข้าเร็วเข้าลุกขึ้นมาอย่างนั้นแหละ
เออนี่ไง
ตายพอดีเลยกู
มีจังหวะเว้ยต้องต้องต้องฮิวตอนตอนตอนที่มันอะ เข้าไปในกำแพงเว้ยแล้วค่อยฮิวอะ
ในมิติอะนะ
ได้
โอ้โหคงไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้กูเห็นคุณแม่งเนี่ย อืออือขอให้ตายทีเถอะโยมอย่าได้ไปผุดไปเกิดเลยไม่ใช่ดิขอให้ไปผุดไปเกิดเถิด ยิงแม่งเลยตี ยิงแม่งเลย
มอง มองไม่เห็น
เจอโจรแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห อืออือระเบิดอีถังเอออย่างนั้นแหละถึงได้แล้วโอ้ยโอ้โหวินาทีสุดท้ายอยู่ไหนตีโอ้ยนั่นไงนั่นไง ลบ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 ไปลบไปถ้ายังไม่อยากตายเจ อยู่ไหนวะ เจอละ โอ้เซ็กซี่ ตายเร็วๆเถิดโยม
เดินออกไปดิ
นั่นไงเจอแล้วอือตายด้วยกันเถอะเอามีดปักทั้งตัวไม่ตายเนี่ย ไปเถอะ
ตายยัง
ตายแล้ว
เรียบร้อย
หมดแล้วเนาะ โอเคเป็นคอนเทนเนอร์
ในตัวไนเนอร์หาดูหาดู
นี่ไงอยู่นี่ไง
อืมโอเค
คงจบแล้วเนาะ part นี้นะครับก็คงจบแล้วมั้งเนาะ
อย่างมั้งอย่างอย่างอย่าง
อืมจบแล้วเซ็กซี่กว่าที่เคย
จบแล้ว
part นี้ตั้งชื่ออะไรดีวะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ตึกหอไอโอ้ กูโดนทับแต่มึงไม่โดนเนี่ยนะ ช่างเป็นช่างเป็นน้องชายที่เสียสละ เขตดราม่าสัตว์เลยตอนนี้ แม่งห่วงแต่มึงคนเดียวเสือไม่ห่วงกู เย็ดโดไอผู้หญิงเห็นแก่ตัวไอผู้หญิงใจรักเดียวใจเดียวไอไอ
จบยังวะ ต้องจบแล้วดิหรือยังไม่จบวะ
อย่าเลยให้มันจบจบไปเถอะ ขอให้จบมันเป็นหน่วยพยาบาลเหรอเนี่ย น่าใช่เนาะ
If she does, destroy it. Kill it immediately.
มัน มันสั่งกูฆ่าไอ้เหี้ยนั่นเลยเหรอแป๊บนึงนะตอนนี้มันจะส่งเราไปไหนนะและให้เทากูคงผมแบบกินเกียนข้างๆมึง
อืม
แม่งไม่โผล่ไป
จบดี
เยดโด
อีกแล้ว
เฟเวอริซันกูว่าฉากจบมันคงมีหนึ่งเดียวแล้วฮะ โอเคนะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะแล้วก็จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับบอกลาคุณผู้ชมหน่อยพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ